แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอการฟิตซ้อมของ Jamal Yusupov นะครับก่อนจะทำศึกชิงแชมป์โลกกับตะวันฉายครับวันที่ ยี่สิบห้า นี้ครับ มาดูอย่างแรกครับนี่คือการชกลมนะครับชกแบบ boxing เลยครับ ก็แกร่งทั่วแผ่นนะครับในวัย สามสิบเก้า ปีครับ จามาลครับมีสถิติการชกใน ONE นะครับ สามศูนย์นะครับโดยชนะ สาม ไฟต์ติดต่อกันครับ โดยการเปิดตัวไฟต์แรกของจามาลนะครับได้ปะทะยอดแสนไกลครับเป็นการมาแทนของจามาลนะครับรู้ตัวก่อนการชกแค่ สิบ วันครับแต่ชนะน็อกยอดแสนไกลผู้ไม่แพ้น็อกใครมา สิบ ปีนะครับและนี่คือการซ้อมหมัดแบบ boxing ครับ ดูครับฝึกออกหมัดแล้วก็พร้อมกับโยกหลบไปด้วยนะครับพอหมัดแตะปุ๊บโยกเลยครับดูครับทำให้คู่ต่อสู้โต้กลับยากนะครับ ออกปุ๊บโยกออกปุ๊บโยกครับ ไฟต์ที่สองครับจามาลได้ปะทะแซมมี่ซาน่านะครับเป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี muaythai ครับแซมมี่แต่ยังเคยชนะชนะยอดแสนไกลมานะครับวันนั้นเล่นแทงยอดแสนไกลสยับเลยครับแซมมี่นะครับมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนนะครับจามาลนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนนะครับแต่จามาลก็ชนะมาได้นะครับโดยได้นับค้ำไว้ด้วยครับต่อยร่วงลงไปนะครับ โดยเกมการชกในวันนั้นนะครับจามาลครับก็เข้าไปชิดตัวนะครับแล้วก็ออกหมัดชุดครับ เรียกได้ว่าความยาวที่ได้เปรียบของแซมมี่นะครับทำอะไรจามาลไม่ได้ครับจามาลเข้าไปชิดปุ๊บออกหมัดชุดที่ถนัดครับก็เรียบร้อยไปนะครับและนี่คือการฝึกหมัดครับความทนทานของหมัดนะครับออกหมัดให้ต่อเนื่องที่สุดครับโดยที่ออกเบาสลับหนักนะครับไม่ต้องออกแรงทุกหมัดครับ เป็นการเสริมความแข็งแกร่งของหัวไหล่นะครับ ลำตัวครับและส่วนอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นการขยายปอดด้วยครับ และนี่คือการล่อเป้าของจามาลครับและไฟต์ที่สามของจามาลครับได้ปะทะโจณัฐวุฒิจากไทยเรานะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นการชนะคะแนนของจามาลครับแต่ก็ได้นับค้ำไว้เช่นเดิมนะครับ สถิติใน ONE นับ สามศูนย์น็อกไฟต์หนึ่งชนะสองนะครับแต่ทุกไฟต์ที่จามาลชนะครับมีนับให้เห็นทุกไฟต์นะครับ ก็นักชกรัสเซียตุรกีรายนี้ครับไม่ธรรมดานะครับ หมัดเขานี่ออกได้แบบ boxing เลยครับ ก่อนการชกเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะใช้ boxing ครับจัดการกับตะวันฉายนะครับ ดูครับนี่คือการออกหมัดของจามาลครับออกให้ต่อเนื่องที่สุดนะครับไม่ต้องออกแรงทุกหมัดครับขยายปอดครับแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะครับหรือ cardio ครับ นี่ครับคือสเต็ปของจามาลครับไม่ธรรมดาครับสเต็ปหมัดของจามาลครับ และจามาลครับมีการป้องกันตัวนะครับหรือระบบป้องกันตัวครับป้องกันหมัดแบบ boxing เลยนะครับ เป็นการป้องกันคล้ายๆของฟลอยด์เมย์เวทเธอร์ครับโดยใช้หัวไหล่นะครับแล้วก็เอียงข้างหลบครับและใช้อีกมือบล็อกหมัดนะครับนี่ครับฝึกความแข็งแกร่งของหมัดครับออกหมัดให้ต่อเนื่องออกหมัดเป็นชุดนะครับ ดูครับ ก็ cardio มาเต็มที่ครับ เพื่อเตรียมร่างกายพร้อมรับแข้งของตะวันฉายนะครับแล้วก็เพื่อประชิดตัวและออกหมัดชุดที่ถนัดครับ นี่ครับสไตล์ของจามาลก็จะประมาณนี้ครับประชิดตัวและใช้ boxing นะครับ แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อช่วงท้องช่วงซี่โครงครับเพื่อจะรับแข้งเพื่อสวนหมัดนะครับ ก็จุดนี้ครับที่ตะวันฉายต้องระวังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ